สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมคนดีคนเดิมใครไม่มีแต่แจ็คกี้มีสเต็ปครับและวันนี้ครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ครับบอกได้เลยว่าโปรแกรมบอลค่ำคืนนี้ยังคงน่าสนใจและ ห้า ลีกใหญ่แห่งยุโรปก็อยู่กันครบถ้วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันกาโชเซเรียอาอิตาลีลาลิกาสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสครับแล้วก็ยังมีอีกลีกอื่นๆที่ให้เราได้ติดตามแล้วก็ให้เราได้เล่นอีกมากมายก่ายกองซะเหลือเกินครับแล้ววันนี้บอกได้เลยว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่นี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยครับและวันนี้ผมก็บอกได้เลยว่าจัดตัวเน้นๆจัดตัวเต็งๆแล้วก็จัดตัวที่น่าเล่นให้กับพี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยครับห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวและห้ามพลาดแม้แต่ตัวเดียวครับและวันนี้เปิดหัวคู่แรกเลยครับจะพาพี่ๆไปลุยกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตอนสองทุ่มคู่แรกเปิดสนามไบรตันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์โดยเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับของกุนซือฟาเบียนฮูเซเรอร์นะครับที่เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะวูฟมาได้สามประตูต่อสองนะครับในศึกคาราบาวคัพนะครับเมื่อประมาณกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับจะไม่มีชื่อของโซโลมอนมาร์ชนะครับแมทธิวโอไลลี่นะครับแล้วก็บรายานกูด้าและเจมส์มิลเนอร์นะครับที่ว่าสี่มิดฟิลด์นะครับควงแขนกันเจ็บอยู่นะครับและคาดว่าฮูเซเรอร์เนี่ยน่าจะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีแดนนี่เวลเบกนะครับออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าและใช้ยายกูบามินเตจอร์จิโนรูเตอร์นะครับแล้วก็คารุมิโตมะเนี่ยเป็นสามประสานกลางรุกครับคอย support แล้วก็สนับสนุนอยู่ด้านหลังครับส่วนทีมเยือนฟอเรสต์นะครับของกุนซือนูโนเอสเปริโตซานโตนะครับที่เพิ่งจะบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับในลีกช่วงประมาณกลางสัปดาห์ก่อนนะครับสำหรับความพร้อมของทีมนะครับก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากดานิโลนะครับมิดฟิลด์เลือดแซมบ้าที่ว่ามีอาการบาดเจ็บอยู่นานแล้วนะขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆครับก็อยู่กันครบเครื่องและคาดว่าเอสเปริโตซานโตครับน่าจะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีคริสวูดครับออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าและใช้แอนโทนีอิลังกามอร์แกนกิฟส์ไว้คัลลัมฮัตสันโอดอยนะครับผนึกกำลังการสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตรครับก็เกมนี้บอกได้เลยว่าทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ดูดีเกินกว่าจะไม่มีแต้มกลับออกไปครับหลังบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ หนึ่งศูนย์ ด้วยแท็กติกนะครับซื้อเกมรับเหนียวแน่นอาศัยจังหวะนะครับโต้เฉียบเล่นงานจนคู่แข่งครับพลาดท่าอย่างไรก็ดีครับแมตช์นี้อาจจะไม่ใช่เกมที่ยากเกินรับมือแน่นอนครับแถมตลอดสี่เกมลีกที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยแพ้ให้กับใครเลยด้วยซ้ำนะฉะนั้นงานนี้ครับก็มีสิทธิ์ที่จะบุกมาเอาสามแต้มได้เหมือนกันนะครับประกอบกับเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับก็มาพร้อมกับผลงานเสมอรวดสองนัดนะครับในเกมลีกที่ผ่านมาและล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชทาวน์มา ศูนย์ศูนย์ นะครับเสียฟอร์มค่อนข้างหนักมากแต่การเสียผู้เล่นแดนกลางอย่างต่อเนื่องนะครับให้กับอาการบาดเจ็บเนี่ยก็ทำให้พวกเขาครับมี option ให้เลือกแก้เกมไม่มากนักนะครับหากว่าแมตช์นี้โชคดีปิดเกมได้นะครับก็คงไม่ต้องห่วงแต่ถ้าหากว่านัดไหนต้องการเปลี่ยนเกมบอกได้เลยว่าพวกเขาทำอะไรมากไม่ได้แน่นอนครับครั้นจะฝากความหวังในการพังสกอร์ของไบรตันนะตอนนี้ก็ค่อนข้างยากไปหน่อยครับแนะนำว่าอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายสบายใจสุดครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นัดนี้บุกมาแบ่งแต้มกันได้อย่างแน่นอนครับเพราะดูจากทรงแล้วไบรตันน่าจะค่อนข้างหยาบอยู่พอสมควรครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่ฟอเรสต์ครับและไปกันที่ คู่ต่อไปเลยครับ คู่บิ๊กแมตช์นะครับประจำค่ำคืนนี้เลยของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะกันเนอร์สปืนใหญ่อาร์เซนอลครับโดยซิตี้นะครับของเป๊ปกัวร์ดิโอล่าเนี่ยที่เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากออสการ์บ๊อบนาธานอาเก้นะครับสองตัวเจ็บหน้าเดิมที่อยู่ระหว่างพักรักษาตัวนะครับและคาดว่าเป๊ปเนี่ยน่าจะจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยมีเออร์ลิงฮาแลนด์ครับออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าและใช้ฟิลโฟเดนกับแบร์นาโดซินวานะครับควงคู่กันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังครับส่วนทีมเยือนอาร์เซนอลครับของมิเกลอาร์เตต้าลูกศิษย์ของเป๊ปนั่นเองครับที่เพิ่งจะบุกเสมอกับตาลันต้าเช่นกัน ศูนย์ศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับจะได้ตัวของดีแคนไรส์นะครับที่ว่าพ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้งนะส่วนมิเกลเมเลโนมาตินโอเดกาดครับและก็ทาเคโรโทมิยาสึนะครับคีแรนเทียนี่กับทางด้านของโอเล็กซานเดอร์ชินเซนโกนะครับเหล่าตัวเจ็บก็ยังไม่สามารถใช้งานได้อย่างแน่นอนแหละและคาดว่าอาร์เตต้าเนี่ยน่าจะจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยมีบุกโยซาก้าคายฮาเวสกาเบรียลมาติเนลลี่ครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามสูตรครับก็ต้องบอกได้เลยว่าจริงอยู่ที่ว่าการเจอกันสองครั้งล่าสุดในลีกจะเป็นอาร์เซนอลนะครับที่เหนือกว่าแล้วก็เก็บชัยไปได้หนึ่งครั้งแบบไม่แพ้นะแต่สำหรับคืนนี้มองว่าเจ้าบ้านอย่างแมนซินะครับก็จะขอคิดบัญชีที่ว่าเคยฝากไว้อย่างแน่นอนซึ่งพวกเขาก็ค่อนข้างพร้อมกว่านะครับพอสมควรแหละเพราะว่าเกมกลางสัปดาห์นะครับก็ได้เล่นที่นี่แล้วก็ได้พักมากกว่าขณะที่ไอ้ปืนใหญ่นะครับต้องออกไปไกลถึงอิตาลีนะครับแล้วก็ได้พักน้อยกว่าหนึ่งวันอีกด้วยครับยิ่งทำให้ความสดความสมบูรณ์นะครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเท่านั้นยังไม่พอครับด้วยสไตล์การเล่นของเรือใบสีฟ้าตอนนี้จะดูนิ่งขึ้นกว่าเดิมและเดินหน้าเก็บสามแต้มได้แบบเน้นๆนะครับอย่างต่อเนื่องดูทรงแล้วมีเปิดบ้านนะครับสอนบอลได้แน่นอนครับเมื่อพิจารณานะครับจากเรทแล้วก็ภาพรวมของทั้งคู่แนะนำว่าอยู่ทีมต่อสถานเดียวครับไม่มีเสียวแน่นอนครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดนี้ขยี้ยับแน่นอนครับการันตีและเชียร์ไปที่แมนซิตี้ครับส่วนคู่ต่อมาครับบินกันมาที่ศึกลาลิก้าสเปนครับเบียริวจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับโดยเจ้าบ้านเบียริวนะครับที่ว่ายังไม่มีวิลลี่กัมบาล่านะครับแล้วก็อัลฟองโซเปดาซ่ากับฮวนฟลอยนะครับซึ่งกอดคอกันเจ็บอยู่นะครับรวมถึงกองหน้าตัวหลักอย่างเคราดโมเรโน่นะครับก็ยังกลับมาช่วยทีมไม่ได้ส่วนปาร์คเกนะครับห้องเครื่องคนสำคัญก็พ้นโทษแบนพร้อมเป็นตัวเลือกนะแต่อาจจะเป็นสำรองไปก่อนนะครับเนื่องจากตัวหลักจากนัดล่าสุดก็เล่นกันได้ค่อนข้างดีที่เหลือก็พร้อมช่วยทีมตามระบบ สี่ สี่ สอง ครับพร้อมกับวางไอโยเซ่เปเรสนะครับลาดตะข่ายกับเทโนเบลรี่ครับส่วนทีมเยือนบาซ่านะครับก็เจอแข้งเจ็บลุมเร้าเยอะแยะมากมายไก่กองเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นอันเดรียสคริสเตนเซนเฟงกี้เดยองเฟอร์มินโลเปสมาร์คเบอร์นัลและโรนัลอาราโครวมถึงดานิโอโมนะครับตัวรุกกำลังสำคัญที่ว่าบาดเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุดที่ถล่มคิโรนามา สี่หนึ่ง นะครับเช่นเดียวกับอีกหนึ่งกองหน้าอย่างโฟลันตอเลสนะครับก็ติดโทษแบนส่วนเอริกการเซียที่ว่าเจอไล่ออกนัดที่แพ้โมนาโก สาม หนึ่ง นะครับก็สามารถลงช่วยทีมได้นะส่วนแนวรุกครับอาจจะส่งอันซูฟาติครับลงประสานงานกับลามินยามาลและลาฟินยาครับโดยมีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยืนเป็นหน้าเป้าเช่นเคยครับก็ต้องบอกได้เลยว่าบาร์เซโลนาเริ่มเจอกับปัญหาการจัดทัพเพราะว่ามีนักเตะเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนรวมกันถึงแปดคนด้วยกันนะแถมกระจายอยู่ทุกตำแหน่งเลยครับจึงส่งผลให้ฟอร์มการเล่นค่อนข้างแน่นอนครับอีกทั้งนะครับลงสนามต่อเนื่องในรอบสามวันแล้วก็เพิ่งจะแพ้โมนาโกมาด้วยครับอีกทั้งยังแย่ทั้งผลงานและก็สภาพจิตใจนอกจากนั้นคู่แข่งอย่างบียาริลครับกำลังเข้าฝักเพราะว่าชนะไปถึงสามนะครับจากสี่นัดหลังสุดที่ลงเล่นและยิงไปแล้วเก้าประตูด้วยกันก็คงลงสนามต่อหน้าแฟนบอลด้วยความฮึกเหิมครับประกอบกับความฟิตที่ว่าเหนือกว่ามองดูแล้วทีมเยือนจะเก็บสามแต้มนั้นออกมาค่อนข้างยากดังนั้นด้วยสถานการณ์ที่ไม่พร้อมในหลายๆด้านของบาร์ซ่าครับทำได้แค่ดูทรงและน่าจะเสมอจบออกไปครับเพราะฉะนั้นครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่บิยาริลครับนัดนี้รอชิวๆได้เลยการันตีและเชียร์ไปที่บียาริลต่อมาครับยังคงอยู่ที่ลาลิกาสเปนอีกเช่นเคยครับเจ้าบ้านราโยบาเยกาโนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับโดยเจ้าบ้านอย่างราโยบาเยกาโนครับก็ยังไม่สามารถใช้งานอัลฟองโซเอสปิโนนะครับแบ็กซ้ายตัวหลักที่ว่าเจ็บหนักต้องพักถึงเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับแล้วก็คาดว่าเป๊ปเชวาเลียเนี่ยน่าจะลงทำหน้าที่แทนแบบยาวๆส่วนแกนหลักที่เหลือนะครับก็ต่างพร้อมเป็นตัวเลือกนะแล้วก็เตรียมยึดเซตเดิมจากนัดที่ว่าถล่มโอซาซูน่ามา สามหนึ่ง ครับตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางคอเก้เดลฟูตอสนะครับประจำการเป็นหน้าเป้าโดยมีเอซี่ปาลาซันครับยืนเป็นกลางรุกส่วนทีมเยือนแอตมาดริดนะครับก็ยังไม่สามารถใช้งานของสองกองกลางอย่างปาโบบาริออสแล้วก็โตมัสเลอมานะครับที่ว่าควงแขนกันเจ็บอย่างต่อเนื่องนะนอกจากนั้นก็เตรียมส่งนะครับตัวหลักชุดเดิมจากเกมที่ว่าทุบไลซิกมา สามหนึ่ง ลงสนามตามระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับพร้อมกับวางอองตวนกริสมันกับอังเคลกอริอาประสานงานเป็นกลางรุกอยู่ด้านหลังของจูเลียนอัลวาเรสนะครับกองหน้าตัวเป้าลาโยบายากาโน่นะครับก็บอกได้เลยว่าปลดล็อกชนะในนัดแรกของรอบห้าเกมนะครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่ามาได้ สามหนึ่ง ครับแต่วันนี้ก็เจอบททดสอบนะครับอันหนักอึ้งเลยเพราะว่าต้องเจอกับคู่แข่งระดับแอตมาดริดนะครับซึ่งมาแรงเช่นกันด้วยสถิตินะครับเก็บชัยมาได้ถึงสี่จากห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาอีกทั้งเจ้าบ้านนะครับยังมีคำถามเยอะแยะนะครับเจอทีมใหญ่เมื่อเคยแพ้คาบ้านต่อบาร์เซโลนามาแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ตราหมีเนี่ยบุกมาชนะถึงสังเวียนนี้นะครับสามครั้งติดต่อกันอย่างซีซั่นก่อนครับก็ถล่มออกมาด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับดังนั้นด้วยชั้นบอลแล้วก็อะไรหลายๆอย่างภาพรวมซึ่งแน่นอนดูเหนือกว่าทุกอย่างครับคงจะเลือกเชียร์แล้วก็การันตีไปที่ไหนไม่ได้โดยเด็ดขาดครับไปที่ตราหมีแอตเลติโกมาดริดนัดนี้บุกพิชิตชัยแน่นอนครับและบินกันมาที่เยอรมันครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์เก่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโวล์ฟบวกครับโดยเจ้าบ้านเลเวอร์นะครับก็กลับมาระเบิดฟอร์มอีกครั้งนะครับลูกทีมของชาบี้อลอนโซ ด้วยการคว้าแชมป์มาได้สองนัดติดต่อกันสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามนะครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเช่นเคยครับแต่คาดว่านัดนี้จะมีการปรับทัพเล็กน้อยนะครับที่ชัดที่สุดก็คือตำแหน่งแบ็คขวาโดยการให้โอกาสของนาธานเทราได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดูบ้างส่วนที่เหลือก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงนะครับพร้อมกับวางวิกเตอร์บอนิเฟสนะครับยืมค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าโดยมีมาร์คแตงเทเลเย่นะครับแล้วก็ฟอเรียนเวิร์ดครับที่ว่านัดล่าสุดเนี่ยเหมาคนเดียวไปสองประตูรอสอดแทรกขึ้นมาพังประตูอีกครั้งหนึ่งส่วนทีมเยือนวอล์ฟบวกนะครับก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยยังผีเข้าผีออกเช่นเคยครับสำหรับแขกรับเชิญทีมนี้นะสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับลาฟฮาเซนฮุตเทลนะครับเทรนเนอร์เนี่ยยังคงมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บราวหกตัวด้วยกันนะครับซึ่งล่าสุดก็คือลอฟโลเมเยอร์นะครับกองกลางโคแอดนะครับที่ว่าต้องพักรักษาตัวเท่ากับว่าทีมเยือนคราวนี้จะเลือกใช้บริการนักเตะหน้าเดิมลงบู๊ต่อเนื่องพร้อมกับส่งปาทิกบิมเมอร์นะครับยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าเช่นเคยก็ต้องบอกด้วยเลยว่าเลเวอร์คูเซ่นนะครับกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ดุดันอีกครั้งหลังจากที่คว้าชัยมาได้สองนัดซ้อนนะครับและที่สำคัญที่สุดคือซัดประตูนะครับได้นัดละสี่ลูกทั้งหมดเลยนะชี้ชัดเห็นเลยว่าทีมแชมป์เก่าทีมนี้กลับมาระเบิดฟอร์มเก่งเป็นที่เรียบร้อยเลยครับต่างกับวอล์ฟบวกนะครับผู้มาเยือนนะครับที่ยังจับต้นชนปลายได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับอย่างนัดล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้มาแถมวันนี้ก็ออกไปเยือนอีกซะด้วยครับมองดูแล้วโอกาสที่จะมือเปล่ากลับออกมามีค่อนข้างสูงเลยครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์และการันตีไปที่ทีมไหนไม่ได้เลยจริงๆครับวางบอลต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนัดนี้เล่นยับคาบ้านแน่นอนครับและบินกันมาที่อิตาลีครับในศึกกาโชเซเรียอาอิตาลีเจ้าบ้านครับทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพปีศาจแดงดำ เอซีมิลานครับเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยครับมาดูฟอร์มของเจ้าบ้านนะครับทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานณตอนนี้กันก็ภายใต้การนำทีมของกุนซือซิโมเน่อินซากินะครับผลงานในลีกก็เรียกได้ว่าสี่เกมแรกยังไม่แพ้ใครส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับก็คือทางด้านของทาจรบุคานันนะครับตัวเจ็บหน้าเดิมเพียงแค่คนเดียวเนี่ยด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาน่าจะปรับทัพจากเกมกลางสัปดาห์ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหลายตำแหน่งเช่นจะพักมาเตโอดาเมียนแล้วก็ส่งเดนเซลดุมฟรีสนะครับลงเล่นแทนแหละแดนกลางจะเป็นโอกาสของเฮนริกมคิตยานะครับที่ว่าได้ลงเล่นแทนเปียเตอร์ซิลินสกี้นะครับขณะที่แดนหน้านะครับจะพักทางด้านของมิริเตเลมี่ที่ว่าลงเล่นครบเก้าสิบนาทีในเกมเสมอกับแมนซินะครับแล้วก็ส่งเลาตาโลมาร์ติเนสนะครับลงล่าตาข่ายร่วมกับมาคุสตูรามในเกมนี้ส่วนทีมเยือนเอซีมิลานครับทัพปีศาจแดงดำภายใต้การนำทีมของกุนซือเปาโลฟอนเซกาครับผลงานเรียกได้ว่าย่ำแย่นะครับสี่นัดแรกคว้าชัยไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะแถมในเกมกลางสัปดาห์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพวกเขาก็ยังแพ้กับลิเวอร์พูลคาบ้านมาถึงสามประตูต่อหนึ่งอีกด้วยครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับเพราะว่าจะได้ไมค์เมนยองครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ว่าเจ็บในเกมแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาฟิตนะครับพร้อมลงเฝ้าเสาอีกครั้งหนึ่งขณะที่ตัวเจ็บรายอื่นๆก็ยังคงเป็นหน้าเดิมครับด้านการจัดทัพคาดว่าน่าจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยจะวางคริสเตียนพูลิสิตลูเบนลอฟตัสชิกนะครับและราฟาเอลเลอาคอยปั้นเกมร่วมกันครับสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างอันบาโรโมราต้าครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นศึกมิลานดาร์บี้นะครับโดยทางฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยได้เป็นเจ้าบ้านและผลงานในลีกของพวกเขาก็ทำได้ดีเพราะว่ายังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ตรงข้ามกับทีมเยือนอย่างเอซีมิลานที่ว่าฟอร์มในลีกย่ำแย่สี่นัดแรกของฤดูกาลครับพวกเขาคว้าชัยไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะมองว่างูใหญ่อินเตอร์ครับมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่าเกมรุกค่อนข้างหลากหลายครับแถมตัวสำรองก็มีคุณภาพอีกด้วยครับเกมนี้เลยมองว่าอินเตอร์ดูดีกว่าเยอะครับแล้วก็น่าจะไล่บี้เอาชนะเอซีมิลานไปได้อย่างแน่นอนครับแต่จะได้กินเต็มหรือว่ากินครึ่งครับก็ต้องรอลุ้นกันไปอีกทีนึงครับแต่นัดนี้ยังไงก็การันตีและเลือกเชียร์ไปที่ทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานนัดนี้ชาญชัยชิวๆครับและคู่สุดท้ายครับบินมาที่ตุรกีครับในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกเบซิกตัสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอียูสปอร์โดยเจ้าบ้านอย่างเบซิกตัสนะครับของกุนซือโจวานนี่ฟานบรองฮอสนะครับเพิ่งจะบุกเสมอกับทางด้านแท็บซอนมา หนึ่งหนึ่ง นะครับในลีกช่วงสุดสัปดาห์ก่อนสำหรับความพร้อมของทีมนะครับก่อนลงเตะเนี่ยก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากเนซิปอุยซาวนะครับแนวรับรุ่นใหญ่วัย สามสิบสาม ปีที่ว่าเจ็บยาวอยู่แล้วเพียงแค่คนเดียวนะและคาดว่าฟรานบองคอสนะครับน่าจะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีชิโร่เอโมบิเล่ครับออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าและใช้ราฟารับจ็อบเป็นเพย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทีมเยือนเอยูสปอร์ครับของกุนซืออาดาตูรานครับเพิ่งจะบุกไปเสมอกับเคเซริสปอร์มา สองสอง ในลีกนะครับช่วงกลางสัปดาห์สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเลยเบนซ์จากเลเซมนิยาสนะครับมิดฟิลด์จอมเก่าวัย ยี่สิบเก้า ปีครับที่เจ็บยาวอยู่เพียงแค่คนเดียวนะแล้วก็อยู่ในช่วงพักรักษาตัวและคาดว่าตูรานน่าจะจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยมีเอมเร่นะครับอักบาบานะครับแล้วก็มาเมเทียมกับทางด้านมาเมดคูตูซูนะครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์อยู่ด้านหลังเช่นเคยครับก็ต้องบอกครับว่าแม้อันดับแต้มในตารางจะสูสีและก็ใกล้เคียงกันพอสมควรแต่ยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างเบซิกตัสนะครับเล่นในบ้านของตัวเองกับศักยภาพของทีมที่สูงระดับตัวตึงของลีกนะครับทั้งนั้นบอกได้เลยว่าคู่แข่งเตรียมงานเข้าแน่นอนครับเพราะว่าผลงานทั้งสองเกมเย่าท้ายในลีกนะครับพวกเขาก็เรียกได้ว่าสามารถเก็บชัยมาได้รวดเลยแล้วก็ผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นกว่าหกประตูด้วยกันซึ่งถ้าหากว่าย้อนไปในช่วงท้ายของซีซั่นก่อนที่พวกเขานะครับจะคว้าชัยมาได้สี่จากห้านัดหลังสุดนะครับแบบไม่แพ้ใครจริงอยู่ที่ว่าทีมเยือนอียูสปอร์นะครับของกุนซืออาดาตูรานเนี่ยก็ถือว่าทำทรงมาได้ดีแบบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแต่คงจะต้านทานความแข็งแกร่งอย่างเจ้าบ้านไม่ไหวครับแนะนำว่างานนี้อยู่ทีมต่อไม่ง้อดวงครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่เบซิกตัสอย่างน้อยๆนัดนี้การันตีส องถึงสาม ประตูมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่เบซิกตัสซัดหมดแม็กครับก็จบไปแล้วกับเจ็ดตัวน่าเชียร์ค่ำคืนนี้ที่ผมแจ็คกี้หยิบและก็คัดมาให้พี่ๆทุกท่านครับบอกได้เลยว่าน่าเล่นน่าเน้นและก็น่าเต็งทุกตัวแน่นอนครับหากใครตามเนี่ยบอกได้เลยว่าพาท่วมแน่นอนและสุดท้ายนี้ครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการแนวทางฟุตบอลมากกว่านี้แนวทางที่การันตีพาบวกทุกวันการันตีเข้าชัวร์ๆไม่ว่าค่ำคืนนี้จะใส่ไปกี่ตัวก็พาบวกพาท่วมทุกวันเข้ามารับเพิ่มเติมในกลุ่มครอบครัวฟุตบอลของผมได้เลยครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงนี้หรือไม่ก็กดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ทักหาผมได้เลยครับชมรมฟุตบอลของผมของแจ็คกี้มีสเต็ปครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับสแกน คิว อาร์ Code แล้วทักหาผมได้เลยการันตีพาพี่ๆบวกตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนแน่นอนใครสนใจสแกน คิว อาร์ Code แล้วทักหาผมได้เลยครับและวันนี้ครับกับเจ็ดตัวน่าเชียร์ของแจ็คกี้มีสเต็ปขออนุญาตลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ
I just want my own. Rolling like a stone, sipping styrofoam. Try like I'm home. You know what the deal is. I gotta get it more. Always getting more. Yeah, kicking off with my bitch, bad bitch, you know she go.